สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากการมีการเปิดเผยตัวเลขบ่งชี้เงินเฟ้อสหรัฐชะลอตัวลงกว่าที่คาดการณ์ได้แก่ดัชนี CPI ทั่วไปรายปี ซึ่งรวม หมวดอาหารและพลังงานปรับตัวขึ้นต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์และเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 2 ปีกว่า ขณะที่ดัชนี CPI ทั่วไปรายเดือนออกมาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ เช่นเดียวกับดัชนี CPI พื้นฐาน ซึ่งไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานรายเดือนและรายปี ออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์ส่งผลให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี ปรับตัวลดลง 0.11% มาอยู่ที่ระดับ 3.863% และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 2 ปี ปรับตัวลดลง 0.12% มาอยู่ที่ระดับ 4.757% โดยที่ส่วนต่างอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ 10 ปี น้อยกว่า 2 ปี เท่ากับ 0.89% และดัชนีดอลลาร์ร่วงหลุดลงมาระดับ 101 จุด และปิดอยู่ที่ระดับ 100.50 จุดเมื่อวานนี้ โดยดัชนีดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องในช่วง 7 วันที่ผ่านมา ซึ่งเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันและ 100 วันลงมาแล้ว โดยถือได้ว่าดัชนีดอลลาร์สิ้นสุดแนวโน้มทิศทางขาขึ้น ซึ่งดัชนีดอลลาร์ปรับตัวลดลงจากระดับ 103 จุดลงมาสู่ทรงตัวอยู่ที่ระดับ 100.46 จุดในเช้านี้ โดยดัชนีดอลลาร์มีแนวรับสำคัญที่ Fibonacci Retracement 61.8% ที่ระดับ 99.26 จุด ส่งผลให้ราคาทองคำโลกปรับตัวสูงขึ้นจากระดับ 1,930 เหรียญ มาอยู่ที่ระดับ 1,955 เหรียญ ในขณะที่เช้านี้ราคาทองคำโลกทรงตัวอยู่ที่ 1,957 เหรียญ สำหรับค่าเงินบาทได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าดัชนีดอลลาร์ส่งผลให้กลับมาแข็งค่าอย่างรวดเร็ว โดยค่าเงินบาทแข็งค่าจากระดับ 34.77 บาทต่อดอลลาร์มาปิดอยู่แถว 34.66 บาทต่อดอลลาร์ในเช้านี้ และเช้านี้ค่าเงินบาทอยู่ที่ระดับ 34.63 บาทต่อดอลลาร์ ส่งผลให้ราคาทองคำไทยนะคะ ปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อย โดยกลับมายืนเหนือ ระดับ 32,000 บาทต่อบาททองคำอีกครั้ง ซึ่งคาดว่าราคาทองคำไทยจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ 31,800 ถึง 32,200 บาทต่อบาททองคำ ด้านดัชนีน้ำมันดิบ WTI ส่งมอบเดือนสิงหาคมปรับตัวสูงขึ้น โดยเพิ่มขึ้น 3% ปิดที่ 75.75 บาทดอลลาร์ต่อบาร์เรลในเช้าในเมื่อวานนี้สำหรับกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้ขายออก 0.29 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำอยู่ที่ 914.66 ตัน โดยภาพรวมตลาดยังมีการรับรู้ว่าเฟดมีแนวโน้มจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกรกฎาคม และส่งผลใกล้ยุติ วงจรการขึ้นดอกเบี้ย จากตัวเลขเงินเฟ้อที่ลงมาลดลงกว่าที่คาดการณ์ซึ่งผลอาจจะส่งผลให้เฟดอาจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาก สุด 2 ครั้งในปีนี้ อย่างไรก็ดี นักวิเคราะห์ยังมองว่าอัตราเงินเฟ้อยังคงพุ่งสูงขึ้น เนื่องจากดัชนีผู้บริโภคพื้นฐาน Core CPI ยังคงอยู่ในระดับสูงและราคาน้ำมันยังไม่ได้ปรับลดลงเท่าไหร่นัก วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำเริ่มมีสัญญาณของการ กลับตัวในระยะสั้น โดยสามารถกลับมายืนเหนือ 1,930 เหรียญได้ จากการที่เมื่อวานนี้ราคาทองคำสามารถดีดกลับมายืนเหนือระดับ 1,950 เหรียญ เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการสิ้นสุดแนวโน้มทิศทางขาลงในระยะสั้น และกำลังสู่ขึ้นในทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นและระยะกลาง โดยราคาทองคำสามารถทะลุเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นและระยะกลางบริเวณ 1,945 เหรียญขึ้นมา โดยมองว่าโอกาสที่จะปรับขึ้นไปอยู่ที่ระดับ 2,000 เหรียญยังมีสูงในช่วง 2-3 เดือนนี้ และต้องปริมาณสถานการณ์ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไป สำหรับวันนี้คาดการณ์ว่าราคาทองคำจะเคลื่อนตัวอยู่ในแนว ระหว่างแนวรับที่ 1,940 เหรียญและแนวต้านที่ 1,980 เหรียญสำหรับ Gold Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,965 เหรียญและแนวต้านที่ 2,005 เหรียญและ Gold COMEX คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 1,945 เหรียญและแนวต้านที่ 1,985 เหรียญสำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับ 31,800 บาทต่อบาททองคำและมีแนวต้านที่ 32,200 บาทต่อบาททองคำสำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,940 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,930 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,980 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,990 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ